สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวอภิชยามอลิน ชื่อเล่นชื่อน้องแบร์รี่ค่ะ อายุ สิบแปด ปีค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีค่ะ
อยู่ชั้นอะไรคะ
อยู่ม หก ค่ะ
บอกความเป็นแบร์รี่ให้พี่ฟังหน่อย
ก็ความเป็นแบร์รี่นะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่ชอบเล่นเทนนิส ชอบเล่นกีฬา ชอบเล่นทุกอย่างเลยค่ะที่มันแบบ
ที่
อ่า แบบว่า ใช่ อะไรประมาณนั้นค่ะ
ความสามารถพิเศษของหนูคืออะไรคะ
ก็มีเต้นค่ะ แล้วก็มีต่อยมวยด้วยค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็เป็น เอ็ม ซี ด้วยค่ะ เป็นพิธีกรที่โรงเรียน
เอ็ม ซี อะไรคะ
อ่า ส่วนใหญ่จะเป็น เอ็ม ซี วันคริสต์มาสค่ะ พูดภาษาอังกฤษ
หนูพูดได้กี่ภาษา
พูดได้สามภาษาค่ะ
อะไรบ้างคะ
ก็มีภาษาไทย ภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาฝรั่งเศสค่ะ
ไหนลองแนะนำตัวเป็นภาษาฝรั่งเศสให้พี่ฟัง
อ่า Bonjour, je m'appelle Barry. Euh, je suis thaïlandaise. J'ai dix-sept ans et je parle trois langues, le thaï, l'anglais et le français.
ผลงานที่ผ่านมามีอะไรบ้างคะ
ก็ที่ผ่านมาหนูก็เคยไปช่วยพี่ๆถ่ายแบบอะค่ะ ไปถ่ายแบบงานแบบสกินแคร์หรืออะไรแบบนี้ แล้วก็หนูก็เคยเป็นพิธีกรที่โรงเรียนด้วยค่ะ
ความฝันของหนูมีอะไรบ้าง
ก็อยากที่จะเป็นนักแสดงค่ะ โอเคค่ะ
โอเค หมากับแมว
แมวค่ะ
เพราะ
เพราะว่าที่บ้านเลี้ยงแมวค่ะ
ทะเลกับภูเขา
ทะเลค่ะ
นอนกับเล่น
เล่นค่ะ
กินกับเที่ยว
กินค่ะ
เพราะอะไรถึงเลือกกิน
เพราะว่าชอบกินมากเลยค่ะ
ออกกำลังกายกับเล่น
ออกกำลังกายค่ะ
ขนมกับอาหาร
ขนมค่ะ
หวานกับเปรี้ยว
หวานค่ะ
สวยกับน่ารัก
น่ารักค่ะ
เพราะอะไรถึงคิดว่าน่ารัก
เพราะว่ามันน่าจะเหมาะกับหนูมากกว่าค่ะ หนูนะคะเป็นคนที่ร่าเริงสดใส เป็นคนที่คอยเชียร์เพื่อนตลอดค่ะ แบบ cheer up แล้วก็คอยให้คำปรึกษาเพื่อนตลอดเลยค่ะ ถ้าสมมติว่าเพื่อนแบบกำลังเศร้าหรืออะไรเงี้ย หนูก็จะเข้าไปปลอบใจ แล้วก็ไปบอกว่าโอเคไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวแบบ เดี๋ยวก็เริ่มใหม่ได้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
สมมติพี่เศร้าพี่พี่อกหักมา
อกหักใช่ไหมคะ หนูก็จะบอกประมาณว่าแบบ เออเนี่ยแบบปล่อยมันไปเพราะว่ามันก็อาจจะเป็นรักแรกก็ได้ เดี๋ยวเราก็จะมีรักครั้งต่อไปต่อๆมา ก็มันอาจจะเจ็บตอนนี้แต่ว่าในระยะยาวน่ะมันจะดีขึ้นค่ะ
มีคำคมของตัวเองเปล่า
Practice makes perfect.